ป๊าด หน่อไม้ ป๊าด ไอ้ เจ้าเห็นหยังอยู่หั่น โอ้ย มานะ บางอย่างบ่มาเบิ่งหน่อไม้นี่นะ ป๊าด เอามีดมา เอาเสียมมานี่นะ แล้วเบิ่ง ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง โอ้ ทางพุ้นก็มีตอนนี้แหม่ เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่ง บ่ไปทางพุ้น เอามา เอามา ลอดมา
<laughs>
เอามีดมา เสียมมา เบิ่งมานะ เบิ่ง บ่มาเบิ่ง
เบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ตัดดอกไว้
เอาตัด เดี๋ยวแม่ถุงปุ๋ยกัน เอาถุงปุ๋ยกัน
เอาที่ตัดก็บ่ได้ละ
เอาเสียม
เอามีดอะ เพื่อที่มาถ่ายคลิปกันดี
โอ้ย คันบ่ว่าสิมา อันนั้นเลย เจ้าเลยสิบ่เบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ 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 ไปตัดมา ทางนี้ไว้นี่ล่ะ พุ้นน่ะ
เอาไว้อ้างสิ
ป๊าด ก็บ่เบิ่งเนาะ หลายคักหลายแน่ มานะ บ่เบิ่งนี่แหม เบิ่งพุ้นล่ะ ปื๊ด ทางพุ้นก็หลาย พุ้นล่ะ มืดเหงาเบิดแล้ว มานะก็บ่มาเบิ่งเนาะ ป๊าด พุ้น มีนี่ เอากิ่งไปแล้วพี่ กิ่งไปแล้ว อยู่ทางใต้ก็มีเด้อพุ้นน่ะ
หลายอยู่
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งสางอันนี้ออกนี่นะ
โอ้ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
มันสิมึน พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ บักหลายเลย ได้บ่ล่ะ หมื่นเด้อ โอ้ย หน่อไม้ก็จะแม่นมาเกิดอยู่ โอ้ ปาพี่นะ โอ้ย มึงนอนนี่มัน ฟันนั่นนะมัน คนก็สิหัวสักลง ฟันแสดงหนังแล้วบัดนี้มาสับหน่อไม้ เอามา ปานแสดงหนังละ อ๋อ ทางสับหน่อไม้อะ
ไป ไป
พี่ พี่ ตรงนี้นะ เห็นไหม
ต้องเอาเสียม
เอามีดนี่ล่ะ เอา อุ้ย ปานแสดงหนัง พูดละ พูดละ ป๊าด ได้ปะ
บานมา
พูดละ ยังพี่ก็บ่ถางออกมานะ ก็บ่เบิ่งอีหยังเนาะ คันบอกก็ว่าจ่ม จังซี่แหละ คันบ่เบิ่งนำก็เป็นสิตาย โอ้โห
หลาย
สุดยอดมาก
หลายปานนี้
ใหญ่มาก
ฮะ ขอจักสองหน่อได้บ่
เสียไปหยังสองหน่อ
จะเอาไปฝากผู้สาวเก่า
ขึ้นมา มันสิตกขึ้นมา เอาฝนตก ฝนตก ฝนตก ฝนตก
ป๊าด
ป๊าด หลายคักหลายแน่
มาเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้หน่อย
ใส่
นี่ ปื๊ด เขาสิเฮ็ดหยัง
ป๊าด
เขาสิเฮ็ดหยังกิน คือหลาย
ป๊าด พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ อยู่ทางในก็มีอีกเด้พี่ พุ่นน่ะ ทางในพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเอาเสียมเอานะ
ป๊าด พุ่นน่ะ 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 พุ่นน่ะ
เออ เห็น
อุ้ย สองอันนะพี่ พุ่นน่ะ ป๊าด หลายคักหลายแน่แท้ ไป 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 เอาไปสาทางพุ่นอีก โอ้โห
เดี๋ยว เอาเสียมก่อน
ไป ไป